รีวิวบ้านของพี่ไม่ยิวแล้วก็น้องเต้นะครับมาเขามีอะไรบ้างไอ้ต้องให้เครดิตเขานะฮะมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าทุกส่วนคือหน้าบ้านหมดเลยนี่ตกแต่งอย่างสวยงามคือชอบทางเข้าตรงนี้มากเลยด้านข้างนิดนึงมีแครอทแล้วก็สตู นะครับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเราเจอเตียงอยู่ขวามือนะครับเตียงครบเลยพร้อมใช้งานเลยครับถัดมานะครับนี่เครื่องปรับสภาพอากาศบอกเลยว่าหนาวๆแบบนี้ต้องมีเครื่องปรับสภาพอากาศนะครับไม่งั้นเดินไม่ออกครับมาด้านนี้ครับด้านนี้มีอะไรบ้างมีม้ามีที่นั่งเล่นแล้วก็ที่เล่นกีฬานิดนึงครับเป็นบาสนะครับไปชูดบาสกันนะตรงนี้ก็เป็นป้ายหาตำแหน่งเด็กนะครับตอนนี้เป็นเวทีนิดนึงเป็นมีแค่นี้ประมาณนี้เราไปข้างในกันต่อเราเจอกับแคมป์ไฟนี่เราก็มีดอกทานตะวันด้วยตรงนี้ด้านในสุดมีอะไรมี teleport นะครับแล้วก็มีป้ายแผนที่นะครับนู่นนี่นั่น blah blah แล้วก็มีน้าตุ๋ย <laughs> ตอนนี้นะครับเป็นโซนทำอาหารนะครับบอกเลยว่าสวยมากบ้านเล็กๆไม่ใหญ่มากประมาณนี้ครับข้างในก็มีเต็นท์เด็กนะครับ1 2 3 4เรามีเครื่องปรับสภาพอากาศด้วยตรงนี้แล้วก็มีไม้เสียบอยู่ตรงนี้เอ้าเสียบไว้ทำไมไม่รู้ตรงนี้เก็บของนิดหน่อยครับไม่มีอะไรมากนี่นะครับก็คือทั้งหมดในวันที่212ทั้งหมดของพี่ๆที่สร้างก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย